สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกับวันนะคะ วันนี้เป็นวันอังคารที่ 15 มีนาคมนะคะ ปี 2022 เนาะวันนี้นะคะทุกคนอากาศที่บ้านวันแบบดีมากนะ 62 องศาฟาเรนไฮต์นะคะ แล้วก็มีแสงแดดวันเลิกงานมานะก็อาบน้ำนะคะ แล้วก็ไปนั่งตากแดดหลังบ้านนะคะ ไปเล่นกับคูเปอร์นะคะแบบอากาศดีนะคะ ก็หวังว่าจะอากาศดีๆ อย่างนี้ตลอดนะคะ คือในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ แถวบ้านวัน <laughs> เอาอย่างนี้นะคะ แถวบ้านวันนะคะจะมีพายุหิมะค่อนข้างจะหนักนะคะ ก่อนที่จะเข้าสปริงนะคะ ก็หวังว่านะคะจะไม่มีหิมะตกลงมาอีกนะคะ อยากให้มีอากาศอย่างนี้ตลอดนะคะ วันรอ summer มากเลยนะ อยากให้มีแสงแดดมานะคะ ก็ทุกคนเป็นไงบ้างคะ <laughs> สบายดีไหม ดูสิทุกคนหน้าวันนี่เป็นผื่นนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ปะตรงนี้นะคะที่เราใส่หน้ากาก N95 ใช่ไหมตอนนั้นอะแล้วก็ผื่นมันขึ้นนะคะ ก็ยังไม่ยุบเลยนะคะ วันก็เลยอ๋อยโอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับ Tax Refund กันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ มีอะไรอัปเดตกันบ้างนะคะ คือยื่นภาษีกันไปหรือยังคะทุกคนหรือยังไม่ได้ยื่น หรือยื่นไปแล้วได้ภาษีคืนกันบ้างหรือเปล่าคะหรือว่ามีรายได้เยอะต้องเสียภาษีเพิ่มหรือเปล่า ส่วนวันนะคะมีรายได้ค่อนข้างไม่เยอะนะคะ รายได้น้อยนะคะ แล้วก็เพิ่งไปยื่นเมื่อประมาณ 2 อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็วันก็ไม่ได้เช็คเหมือนกันว่าเขาจะคืนมาเมื่อไหร่นะคะ ก็น่าจะเป็นก็เลยกะไว้ประมาณ 21 วันนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่ายื่นภาษีในปีนี้นะคะ ค่อนข้างจะได้เร็วนะคะ คนที่ยื่นเร็วๆนะคะ ก็จะได้เร็วหน่อยนะคะ โอเคค่ะ IRS นะคะจะมีการส่งออก Tax Refund นะคะ ในวันพุธที่ 16 มีนาคมนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน ใครยื่นเสียภาษีไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็ลองเช็คดูนะคะว่าพรุ่งนี้มีเงินเข้าไหมนะคะ ส่วนคนนะคะที่แจ้งคืนเงินนะคะ ในรูปแบบของ direct deposit นะคะ คือโอนผ่านธนาคารนะคะ ก็จะได้รับ tax refund ค่อนข้างจะเร็วกว่าส่งทางไปรษณีย์นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ IRS ก็มีการส่งออกนะคะ รอบวันที่ 14 มีนาคมนะคะ ที่ผ่านมาก็มีการส่งนะก็คาดว่าจะมีคนได้รับภาษีคืนกันในวันดังกล่าวนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอให้ได้รับกันไวๆนะคะ ปีนี้ขอไม่ให้รอกันเป็นหลาย ๆ เดือนนะทุกคน เพราะว่าปีที่แล้วนะวันเห็นคอมเมนต์พี่ๆเขาบอกว่า6เดือนนะคะ ยังไม่ได้รับเงิน tax return เลยนะ แล้วก็บางคนก็ 8 เดือนนะบางคนเป็นปีนะทุกคนแบบโอ้นานมากนะคะ ปีนี้ก็หวังว่าจะไม่เป็นอย่างนั้นนะคะ ก็เห็นหลาย ๆ คนยื่นไปอาทิตย์เดียวนะคะ ก็ได้ บางคนก็ 2 อาทิตย์ก็ได้แล้วนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีได้รับเร็วๆนะคะ รวมทั้งตัววันด้วย โอเคค่ะ ต่อไปเรามาเข้าเรื่องนี้กันเลยนะคะ ไม่รู้ว่าใครได้ดูข่าวนี้กันหรือเปล่านะคะ เพิ่งจะออกมาวันนี้นะคะ วันอังคารนะคะ วันเพิ่งอ่านข่าวเมื่อสักครู่เองนะคะ คือนะคะ อันนี้วันก็ ตื่นเต้นไม่ค่ะ อันนี้นะคะ Senate นะคะได้ผ่านบิลตัวหนึ่งนะคะ ที่มีชื่อว่านะคะ The Sunshine Protection Act นะคะ ซึ่งเป็นบิลเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนเวลาของสหรัฐอเมริกานะคะ คืออเมริกานะคะ อย่างที่เราพอจะทราบนะคะ พี่ๆคุณอาคุณป้าคุณอานะคะ ที่อยู่ อเมริกานะคะ ก็จะทราบว่าสหรัฐอเมริกาจะมีการปรับเปลี่ยนเวลาอยู่ 2 ช่วงนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมแล้วก็พฤศจิกายนนะคะ ซึ่งก็ทำให้เราจะต้องมีการ ตั้งปรับเปลี่ยนเวลานะคะ ก็อย่างเช่นวันอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เราก็ปรับเวลากันไป ซึ่งตอนนี้นะคะทาง Senate เองนะคะมีการโหวตผ่านบิลตัวนี้นะคะ ก็คือ เขาจะส่งต่อไปที่ House Representative นะคะ เหมือนกับว่าทุกคนจะเห็นด้วยนะคะในเรื่องนี้ที่จะไม่ต้องมีการ ปรับเปลี่ยนเวลาอีกนะคะ ก็คือ ให้เป็นเวลาเดียวแบบเป็นแบบถาวรนะคะ ไม่ต้องมานั่งปรับเปลี่ยนกันอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะบิลตัวนี้จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็คือ เหมือนกับว่าเหมือนเมืองไทยเราอะค่ะ ไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนเวลาก็คือให้มันเป็นเวลาเดียวตลอดไปอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็จะส่งต่อไปที่ House Representative นะคะ ก็หวังว่าทาง House เขาจะผ่านนะคะ แล้วก็พิจารณาอะไรประมาณนะ ก็ Senate เขาผ่านแบบ100โหวตเลยนะทุกคน คือเป็นบิลที่เป็น bipartisan นะคะ ก็คือทั้งสองพรรคนะคะ เห็นพ้องต้องกันนะคะ ทั้งเดโมแครตแล้วก็ริพับลิกันนะคะ วันน่ะตื่นเต้นนะ เพราะว่าอะไรวะ เบื่อปรับเปลี่ยนเวลานะทุกคน คือเขาก็พยายามจะที่เขาปรับเปลี่ยนเวลาก็เพราะว่านะคะ อย่างที่วันพอจะทราบก็คือว่าเขาอยากให้ในช่วงหน้าร้อนนะคะ เขาก็อยากจะให้มีแสงในช่วงกลางวันนะคะ เพิ่มขึ้นในช่วงอากาศที่มันอบอุ่นนะคะ คนก็จะได้ enjoy กับ ช่วง summer นะคะ เพราะว่าหน้าหนาวเนี่ยมันจะมืดเร็วนะคะ ทุกคนบางทีบ่าย 3:30เนี่ย มืดแล้วนะคะบ่าย 3บ่าย 4อะไรประมาณนี้ แต่ว่าช่วง summer เนี่ย ตะวันตกดินก็จะเป็น เกือบ3 ทุ่มนะคะ ทุกคนของสหรัฐอเมริกา คนที่อาศัยอยู่พี่น้องเรานะคะ พี่น้องชาวไทยเราที่อาศัยอยู่ทางอเมริกาก็พอจะทราบนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขามีการพูดถึงบิลตัวนี้นะ วันได้ยินข่าวเรื่องนี้มาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ เขาจะเสนอบิลตัวนี้ก็คือแบบว่าจะไม่ให้มีการปรับเปลี่ยนเวลาคือจะเอาเวลาเดียวแบบ ถาวรไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็ผ่านแล้วนะคะ ผ่าน Senate นะ เดี๋ยวเขาจะส่งต่อไปที่ House Representative นะคะ ก็หวังว่าเขาจะ พิจารณาเนาะทุกคน ก็อย่างที่เราทราบนะคะ รัฐอาริโซนาเนาะแล้วก็ฮาวายนะคะ เป็นรัฐที่ไม่มีการปรับเปลี่ยนเวลานะทุกคน จะใช้เวลาเดิมตลอดนะ โชคดีเนาะพูดถึงว่า อย่างอาริโซนาเนี่ยวัน พอจะมีเพื่อนอยู่นะคะ เขาเคยอาศัยอยู่ที่นี่นะคะ เคยทำร้านอาหารด้วยกัน แล้วก็พี่เขาอายุเยอะแล้วล่ะเขาก็ move ไปอยู่ที่นั่น เพราะว่า เขาบอกว่าอากาศมันร้อนกว่าที่อยู่นะคะ เพราะว่าอากาศที่ทาง เมืองที่วันอยู่นะรัฐที่วันอยู่หนาวนะคะ ทุกคนมีหลาย ๆ ท่านก็ move คือย้ายออกไปนะคะ แล้วก็ไปอยู่รัฐอื่นที่มันอุ่นกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่านะชินแล้วนะ วันก็ว่ามันไม่ คือบางปีมันก็อากาศมันก็โอเค มีหิมะอยู่ แต่ก็ไม่ถึงกับว่า ยังไงอะ พออยู่ได้อะแหละทุกคนเนาะ ก็ ประมาณนี้นะทุกคนวันนี้คือ ถ้าไม่แบบถ้าเป็นเวลาเดียวตลอดมันก็ชอบนะ <laughs> เนาะไม่รู้จะเปลี่ยนทำไม แต่ว่าเขาก็คงหวังดีนะเขาก็มีการปรับเปลี่ยนมานานแล้วนะคะทุกคน หลายสิบปีที่แล้วเนาะ1918 หรือเปล่า เท่าที่วันอ่านดูนะคะ ก็วันนี้วันก็มาเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรง มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็ขอให้ได้รับเงิน tax refund เร็วๆนะคะคูเปอร์ what you doing Cooper what <laughs> คูเปอร์ร้องไห้ยัง อยากเล่นนะคะคูเปอร์ตัวนี้แบบสนนะทุกคน แต่ว่าน่ารักมาก วันก่อนนะคะ วันพาเขาออกไปเข้าห้องน้ำข้างนอกไปฉี่นะ วันล้มลื่นกับ snow นะทุกคนลื่น <laughs> ก้นกระแทกฮะก้นกระแทกแบบ พื้นเลยอ่ะคูเปอร์ไม่ไปฉี่เลยอ่ะ เข้ามาดึงเสื้อวันให้วันน่ะลุกขึ้นอ่ะ เหมือนเขาแบบจะช่วยอ่ะ ทุกคนจะช่วยวันอ่ะ เขาบอกว่าโอ้เขามา ไม่ไปฉี่เลยอ่ะหันกลับมาอย่างเร็วเพราะมันอ้าวมันร้องแบบ <laughs> ไปอย่างเงี้ยทุกคนคูเปอร์ก็เหมือนมาช่วยชีวิต ก็เลยรักคูเปอร์มาก โอเคกันทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะคูเปอร์บ๊ายบายบ๊ายบายเลย Come on บ๊ายบาย Come on เออ Stand up baby stand up อ๋อ อยู่กับหมาก็มีความสุขนะทุกคน ไอ้ย come here baby come here come up here come up here Here you go Here you go baby Here you go What you do What you do บายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ <laughs> โอเค.